สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
อ่าวันนี้ครูจะมาสอนเราวิชาสุขศึกษานะ แล้ววันนี้มีกิจกรรมคือ รับลูกบอลที่กระดอนขึ้นจากพื้น
ครับผม
อ่ากิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรา เดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอตัวอย่างให้เราดูนะว่า กิจกรรมที่เราต้องทำวันนี้คืออะไร นักเรียนไดมอนด์กับนักเรียนเนียดูนะครับ
ครับผม
อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือ เป็นลูกลูกบอลหนึ่งลูก
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็กอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการรับลูกบอลที่กระดอนจากพื้นได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กทุกคนจะต้องเตรียมนะคะก็คือลูกบอลค่ะ จะมีรายละเอียดกิจกรรมอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองช่วยปาบอลลงที่พื้นค่ะ เพื่อให้ลูกบอลกระดอนให้เด็กๆสามารถรับได้นะคะ เด็กๆจะต้องใช้มือทั้งสองข้างในการรับลูกบอลนะคะ โดยไม่ใช้ท้องในการช่วยรับเลยค่ะ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่รับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างได้แล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ จะรอดูคลิปวิดีโอจากเด็กๆคนเก่งทุกคนค่ะ
อ่าตัวอย่างกิจกรรมที่ครูเปิดให้ดูเมื่อกี้คือกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะ แล้วนักเรียนไดมอนด์อย่าดูเบอร์นะ นักเรียนไดมอนด์ ได้ยินครูไหมครับยังฟังครูอยู่ไหม
สั่งครับ
โอเคยังฟังครูอยู่อ่ะเดี๋ยว จะยกตัวอย่างนะอ่ะนักเรียนเนี่ยออกมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนไดมอนด์ดูหน่อย นักเรียนเนี่ยไปยืน ฝั่งนู้นเลย อ่าดูท่าท่าเหมือนในคลิปเลยตอนแรกไม่ต้องทำท่าไม่ต้องทำท่าหรอกทำมืออย่างนี้ รอรับบอลตอนบอลเด้งไปตอนบอลบอลเด้งมาก็เอามือมารับ รับสองมือห้ามใช้พุงหรืออะไรใช้มืออย่างเดียว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวครูจะ ปล่อยบอลไปแล้วนะครับ อ่าเนี่ยแบบนี้เก่งมาก เก่งมากครับอ่ะ มารับมาปล่อยไป นี่รับบอล รอรับบอลแบบนี้ เด็กเด็กชายไดมอนด์เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่าเด็กชายไดมอนด์เข้าใจอยู่นะ อ่า เดี๋ยวให้เมียจะโยนบอลจากฝั่งนู้นให้เด็กชายไดมอนด์ตรงนี้เด็กชายไดมอนด์ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาตรงนี้ มายืนตรงนี้ ยืนมายืนตรงนี้เลยครับ อ่าให้เด็กชายเนี่ยรอโยนบอลให้เพื่อน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งดู อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างครูอีกรอบ ดูตัวอย่างครูอีกรอบนะ อ่าโยนมาให้ครู อ่า อ่าเด็กชายไดมอนด์มาลองกันอีกรอบดู ได้เนี่ยโยนให้เหมือนเดิม ไหนลองดูครับ อ่ารับได้แล้วเก่งมากตบมือ เก่งมากครับอ่าลองเพิ่มระยะ ถอยไปโอเค อ่าลองโยนให้เพื่อนดู อ่า โยนโยนแบบนี้มันจะรับยากเห็นไหม เวลาโยน โยนโยนให้มัน กระแทกแรงๆกับพื้นนะครับ อ่าโยนกระแทกแรงประมาณนี้อ่าไหนลองอีกรอบดูลองโยนให้เพื่อนดู อ่าก็ถือว่าได้อยู่ครับเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าเก่งแล้วอ่ากลับไปนั่งที่ถือว่าพวกเราผ่านละ ทำกิจกรรมได้ละ กลับมานั่งที่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้กลับมานั่งที่ตัวเองนะ อ่า ที่เราได้เรียนไป เราได้อะไรบ้างในกิจกรรมที่ได้พาทำวันนี้ เด็กชายเนี่ยตอบตอบหน่อยแล้วตอบแทนเพื่อนหน่อยตอบให้เพื่อนหน่อย
ครับผม ก็ได้ฝึก โยนลูกบอลกระดองใส่พื้นครับผม
อ่าถูกต้องครับ
ครับ
ก็ฝึกนี้มันจะฝึกช่วยเรา ฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆมัดทั้งมัดใหญ่มัดเล็กต่างๆในการเคลื่อนไหวขยับ ก็ กิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ครูขอบใจ ทั้งเด็กชายเนียเด็กชายไดมอนด์มากที่ ให้ความร่วมมือครูในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครู
โอเคครับ
สวัสดีครับผมนายเชิดชัย หล้าศรีนะครับ รับบทเป็นคุณครูครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติพัชน์ ไพศาลอุดมฤทธิ์ครับผมรับบทเป็นเด็กนักเรียนปกติครับ
ก็โอเคครับผม
พี่หมายก็เข้าเหมือนกันแหละ
สวัสดีครับ ผมนายจักรวาล ภูอ่าวรับบทเป็นเด็กพิเศษครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฎิพัทธ์ ร่มรื่นนะครับ รับบทเป็นตากล้องครับ